สวัสดีครับนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นการสาธิตการทำนาฬิกานะครับผมซึ่ง นาฬิกาเนี่ยจะมีสองส่วนก็คือหนึ่งตัวตัวเขาเรียกอะไรตัวแผ่นพิมพ์นะครับ ซึ่งเป็นกระจกนะครับ อ่าอีกส่วนก็คือจะเป็นตัวของเครื่องตัวเข็มนะฮะจะมีสองส่วนนะครับอ่า อ่านาฬิกาเนี่ยจะมีสองด้านนะฮะ ด้านที่พิมพ์เนี่ยจะเป็นด้านที่จะเป็นสีขาวขุ่นนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนกระจกเพราะฉะนั้นพิมพ์ด้านที่เป็นสีขาวนะครับ ตอนนี้ผมทำแบบมาแล้วนะครับ ทริคข้อข้อหนึ่งของนาฬิกาคือเวลาเราสั่งพิมพ์แบบเนี่ย ไม่ต้องพิมพ์กับด้านกระจกนะฮะ อ่าเป็นวัสดุชิ้นเดียวที่ไม่ต้องพิมพ์กับด้านกระจกนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันพิมพ์ด้านหลังนะครับมันจะมันจะทะลุมาด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลับด้านกระจกนะครับ อ่าอันนี้นะครับเราก็วิธีการนะครับก็คือพอเราทำแบบออกมาแล้วเนี่ยฮะวางเข็มวางรูป layout ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราให้เอาตัวของนาฬิกาประกบบน บนแบบได้เลยนะครับ จัดให้ตรงนะครับ จัดให้ตรงนะฮะแล้วก็ ใช้สกอตเทปนะฮะ แปะยึดกับกระดาษเลยนะครับเร็วที่สุดนะครับ ติดมุมสัก สามสี่ มุมนะครับกันมันเลื่อนนะฮะกันเลื่อนนิดนึง นะครับ นะฮะ อ่าโอเคเราได้แล้วนะฮะเราก็ เอามาวางไว้ที่เครื่องนะครับ อ่าปึ๊บ นะครับ เอ่อก็คือเอาด้านของกระดาษเนี่ยคว่ำลงไป เอ่อหมายถึงว่าหงายขึ้นมานะฮะโดนตรงที่ความร้อนนะครับ นะครับ วางเงี้ยนะฮะ อ่า ก่อนอื่นเนี่ยเอ่อเราอาจจะเช็คแรงกดนิดนึงนะครับว่าแรงกดหนักไปไหมเบาไปไหมนะครับโดยที่การ วิธีการตั้งแรงกดก็คือปรับนะครับขึ้นลงนะครับ ถ้าถ้าทวนเข็มเนี่ยจะขึ้นนะครับถ้าตามเข็มเนี่ย จะจะลงนะครับ โอเคได้นะครับอ่าเวลานะครับนาฬิกาจะใช้เวลาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปแก้ตัวตัวตัวเลขก่อนนะครับ อ่าล่าสุดเนี่ยตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยวินาทีเพราะฉะนั้นผมจะใช้ตัวลูกศรเนี่ยปรับขึ้นนะครับก็กดคาไว้เลยครับ สามร้อยห้าสิบนะฮะ อ่าโอเคสามร้อยสิบแล้วนะครับ ก็ยืนยันการตั้งค่าอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า อ่าคราวนี้ต่อไปก็กดปุ่ม start นะครับหนึ่งครั้งนะครับ อ่าไฟเซตจะกระพริบนะครับ อุณหภูมิจะรันจากสามร้อยแปดสิบเป็นสามร้อยเก้าสิบนะฮะแล้วเราพอถึงสามร้อยเก้าสิบแล้วนับเวลาถอยหลังเสร็จเราก็กดนะครับตอนนี้ก็ หมดเวลาแล้วนะครับก็มีเสียงเตือนนะครับแล้วก็กดปิดหนึ่งครั้งนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ยกออกนะฮะ ปึ๊บอ่า ตอนนี้เนี่ยช่วงนี้อาจจะร้อนนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้น ให้เราค่อยๆนะครับ เนี่ยดึง อ่า นะฮะ ครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็เอา นะครับ จริงๆแล้วขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาในการนั่นนิดนึงนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเรา เพื่อความรวดเร็วนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะเสร็จแล้วนะครับ พอเย็นแล้วนะครับเราก็เอาเครื่องเนี่ย ประกอบเข้าไปนะฮะ ซึ่งจะมีเครื่องมีเข็มให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปก็เสร็จแล้วนะครับ อ่าแค่นั้นครับไม่มีอะไรนะครับ โอเค